ที่บริเวณศูนย์โอท็อปยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ นางวันเพ็ญเศรษฐรักษา ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะ นำสิ่งของอุปโภคบริโภค และสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ทั้งผ้าห่ม ที่นอน หมอน ห้าสิบ ชุด พัดลม สามสิบห้า ตัว มอบให้กับโรงพยาบาลสนามแห่งที่ ยี่สิบสอง ของจังหวัดกาฬสินธุ์ หรือแห่งที่สองของอำเภอยางตลาดรวมทั้งนำข้าวสารจำนวน ห้าร้อย ถุง ถุงละ ห้า กิโลกรัม จำนวน สองพันห้าร้อย กิโลกรัม ซึ่งนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มอบให้นำไปช่วยเหลือประชาชนตามศูนย์กักตัวต่างๆในพื้นที่ นอกจากนี้ทางด้านนายชยพล วัชระอุดมกุล อุปนายกสมาคมกู้ภัยสามัคคีกตัญญูกาฬสินธุ์ นางพวงเพชร วัฒนวิเชียร เลขานุการสมาคมกู้ภัยสามัคคีกตัญญูกาฬสินธุ์พร้อมด้วยอาสาหน่วยกู้ภัยสามัคคีกตัญญูกาฬสินธุ์ยังได้มอบผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้งอีกจำนวน สิบแปด ชุดให้กับโรงพยาบาลสนามแห่งนี้อีกด้วย โดยมีนายแพทย์วรวิทย์เจริญพร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลยางตลาด นายประสิทธิชัยกัลยาสนธิ สาธารณสุขอำเภอยางตลาด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอยางตลาดเป็นผู้รับมอบจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันเร่งนำผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้ง อุปกรณ์เครื่องใช้และอุปกรณ์ไฟฟ้า เข้าติดตั้งจัดเตรียมสถานที่ภายในโรงพยาบาลสนาม เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ขอเดินทางกลับมารักษาตัวในภูมิลำเนา ซึ่งใช้สถานที่บริเวณศูนย์โอท็อปสามารถรองรับผู้ป่วยได้จำนวน หนึ่งร้อย เตียงหลังจากโรงพยาบาลสนามแห่งที่หนึ่งของอำเภอยางตลาดรองรับผู้ป่วยเต็มแล้ว แต่ยังคงมีผู้ป่วยขอเดินทางกลับมาอย่างต่อเนื่อง อำเภอยางตลาดเป็นพื้นที่พบผู้ป่วยจำนวนมากที่สุดของจังหวัด โดยมียอดผู้ป่วยสะสมจำนวน สามร้อยเก้า ราย
ก็ได้รับการประสานจากทางท่านนายอำเภอท่านผอนะคะ วรวิทย์นะคะว่า จะเปิดโรงพยาบาลสนามที่สองครั้งแรกก่อนค่ะว่าจุดพักคอย ครั้งแรกก็จะว่าบอกว่าแค่ยี่สิบห้าชุดนะคะก็ได้มาร่วมมอบแล้วบอกครั้งที่สองไม่พอขอเพิ่มอีกยี่สิบห้าก็เป็นยี่สิบห้าก็เป็นห้าสิบ เมื่อวานรับการประสานจากท่านผอบอกว่าไม่พอแน่นอนครับขอเพิ่มอีกห้าสิบ ก็ได้เพิ่มมาอีกห้าสิบก็รวมทั้งหมดเป็นร้อยชุดนะคะได้เพื่อนพ้องน้องพี่มาร่วมด้วยนะคะแล้วก็มีพัดลมอีกสามสิบห้าตัวค่ะที่มาร่วมมอบในวันนี้ค่ะผ่านมาเอาเช็ดเช็ดเช็ดที่มาจากกรุงเทพนะคะ มาจากกรุงเทพ ก็ได้รับการอนุเคราะห์รถจาก วี อาร์ ยางตลาดให้ไปรับ เรารับมาครั้งแรกนะคะห้าคนแล้ววันนี้มาถึงตอนนี้ตอนตอนประมาณสักสี่โมงเย็นก็อีกประมาณหกคนค่ะที่จะมาถึงที่นี่นะคะ ทางท่านรัฐมนตรีมนัญญาไทยเศรษฐ์นะคะท่านก็ได้วันนี้ค่ะก็ได้มาร่วมมอบข้าวสาร ห้าสิบห้าร้อยชุดชุดถุงถุงละห้ากิโลค่ะ ที่ท่านได้ให้ความเมตตามามอบให้ด้วยค่ะ ค่ะก็อยากฝาก พี่น้องน้องพี่นะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่ คนที่เขาป่วยนะคะเขาก็ต้องการกำลังใจนะคะ ก็อยากจะให้ทางเราที่ไม่ไม่ไม่ป่วยนะคะ ส่งกำลังใจให้กับ ทุกท่านที่ที่ที่ป่วยนะคะ แล้วก็ดีค่ะก็คือได้ทางผอนะคะ ท่านวรวิทย์ที่ช่วยมาตลอดนะคะได้รับการประสานตลอดช่วย <laughs> กลางค่ำกลางคืนก็โทรหาท่านท่านสสอประสิทธิชัยเหมือนกันค่ะ โทรหากันทั้งปออ้อมนะคะ ช่วยเหลือกันมาตลอดนะคะ ก็ก็ขอขอบคุณนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ สู้ๆค่ะ